สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขุสุขคน
เอาทงยางมาพี่น้อง
มองสุบน
เอาทงยางมา
พอๆกันกับซ่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยได้ยังอันนี้นะ
โอ้อย่างเดียว
ยังอันนี้ ปลาแดก เออ จะให้เพิ่นไปใช้อัน
อันนี้นะกระปุกนะเฮ้ยเออนั่นแหละ
นั่นพี่น้องเอ้ย เด้อต้องกิบปลาแดกเด้อ
เหียน้ำพังเลย
เอา พี่น้องเอ้ยลุกกระลุกอยู่นี่
ป้าอีว่ามเห็ดไผ่ใหม่กระสอบผ่าน ลูกกึ่งปึ่ง
<laughs>
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ย
เขาเห็ดไผ่ใหม่กระสอบผ่านเต้ง
เฮ็ดนะได้อย่ามาไพ่ใหม่กระสอบเขาเจ้าเนี่ยนี่ โอ้ย
อ๋อมันซองหมอเธอบ่เห็น
โหดเนาะมันเต้นใช่ลองจูดเทียงเขาเจ้าได้นี่
มันมา
โอ้ย จักแนวได้อันนี้นะ
นี่ว่าเพิ่นมานะหมอหน้ากระปุ่นกระเจ้านายกหนี้เพื่อนทั่วเพื่อนทั่วฮัก
อ่ะ น้ำหนัก80เฮ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่ยกลงสิได้ จะน้อยหมออันแกงไก่สิโยนลงลุ่มบ่ได้นี่นะ
เฮาก็บ่กล้าลงไปซ่อนเฮาก็ปบขึ้นมาเฮาก็
แม่นน่ะนะป้าเอ้ยอยู่ภาคเทิงน่ะดีที่สุดเจ้านะ
ซิม
นางน่ะเกือบ80แล้วนะป้าเดี๋ยวนี้นะ
พุ่นน่ะ
เอ้า
โอ้ยสิ่งมันอ่อนดำ
มึงดู โพดโพ
สิ่งมันอ่อน
บ่เต้งว่าจริงนะบ่อ่อนเลยเฮ้ย
คนนั่นแหละนะอ้วนเนาะ เว้ยพี่น้องเอ้ย
บ่บัดไปเลี้ยงหมูบ่แห่งกะอัน คนบ่แห่งกะยืงบ่
อ้าวแห้งกระยึงขึ้นน้ำกันกับหมู
ผัวกับแทนที่สิเรียกแต่หมูเพิ่นมาเรียกเมียนำ
เออเรียกดีโพดเคยกลางเลย
แกงไก่พี่น้องเอ้ย
แต่พักตู้
จัก
เออ มาหำอยากกินยังลูก
สงสัยกินดีโพดป้าเอ้ย
เออนั่นแหละกินดีอยู่ดีมาหำอยากกินยังลูก
กินดีคือหมู
กินดีโพดโอ้โหมันก็อึ้งลึงอึ้งลึงกันที่คนเนาะ
อันนี้ ใส่ใจ ใส่ใจ
แกงไก่หาโตพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
ป้าดำเป็นคนหีดข้างในข้างน่ะ จะน้อยเอาลงกำลังพอเนาะ
อันเครื่องในฉันเจ้าจะใส่ทงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเทียงกันกับแม่มินี่อยู่
สิปันกันแล้ว
สิปันกันแล้ว
เออ
ผู้เจ้าเขาเจ้าบ่อยู่
กูเจ้าบ่ได้อยู่ดอก
โคตรโคตร
ผู้เจ้าบ่อยู่ก็สิแบ่งกันแหละพี่น้องเอ้ยสองไอ้น้องทั้งนี้
เออ บ่หาเฮ็ดหยัง
บักบูลงแม่อันแรก
อยากได้หยัง ไปจกเอาลูกอยากได้ก็ไปจกเอา ไปจกเอาโลดอยากได้ก็ได้ ไปจกเอาโลดไปจกเอาโลด
ยังไงยังฮะ
ว่าอยากได้ดีโด้แล้วนะ
อยู่ไสอ่ะนะ
กินแล้วได้ผักไก่ทบานบ่
<laughs>
เบิดไปฟองหนึ่งแหละ
อ้าว
เว้ย
แท็กให้เด้อเจ้าเอ้ย
พวกไม่มาเท่าเลย
<laughs>
ไปจกเอาโลด
กูจะเอาไปเสื่องนั่นแหละแต่มันตามันดี
ของเพิ่นชื่อแนวเขาอันพ่อประนิดได้เนาะ
ให้กินผู้หนึ่งพยักผู้หนึ่งได้เนี่ยของสองคน
ตาบ่แตกเนี่ยนะ นี่ทางหลังกัน
หลอดกับบ่มีบาท ไม่ใช่หลอดมันนะดำ
โอ๊ยดอกมันมีอันเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวจะได้กินสบาย
หอมตี
มึงนั่นแหละ
รับบทแม่ครัวพี่น้องเอ้ยแม่ไม่นี่
รับบ่แม่ครัว
อย่าไปลูกอย่าไป
บทแม่ครัวจวดจัดซ่องเฮากับซ่องดังแน่พี่น้องเอ้ย อาทิตย์ละคลิป ชั่วร้ายกับคลิปลงคลิปช็อต
เจ้าก็ลงบ่เลย
ฮังก็ได้11เหรียญ จักสิแม่นจักเดือนแล้วฮังก็ได้11เหรียญ
ใครกว่าลุงจะบ่
<laughs> ฮังก็ได้11เหรียญ
บ่เฮ้ยตั้มมหุ่งบ่เหิมบ่เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าได้เดือนแล้วแหละฮังก็ได้จ้ะนะเพื่อสิฮอด100พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าจะสิจ่าย
ปีหนึ่งบ่ได้บ่ร้อยหนึ่ง
ซ่องดังไง
ไปอย่าเข้าไปในเทียงนะ
ซ่องดังอาทิตย์ละคลิป
ปีหนึ่งก็จะบ่ได้บ่100เนาะ
เออ
เออ
สิบ่ได้คณิตขึ้นเนี่ยบ่เนาะปะ
เออ
มันกำลังจะดับเบา
แม่น คนติดตามมันก็บ่ขึ้นเลยได้ของเฮานะ หมื่นกว่ากับหมื่นกว่าอยู่หั่นแหละ
แต่คือการ
ยอดวิวน่ะ200-300
การ7-6 7 เดือนจะได้ข่าวบัญชี
จักอันนี้ของเฮาเนี่ยจักล่าสุดมันเข้าเฮิงบ่ได้เฮาบ่ฮู้เลย ลืมเลย
7 เดือนเขา100 เหรียญ
อ่า
ค่าเน็ตกับบ่พอ
บ่พอแล้ว
ไป
คลุกพี่น้องเอ้ย
ดิโดนายไว้เดี๋ยวลง
คันแม่ครัวผู้เดียวสองคนน่ะอย่าคิดว่าสิทันเขา กระเด็นมาหลายคนพี่น้องเอ้ยนี่นะเปลี่ยนกับเขากันออกอยู่นี่
แทกเฮ็ดไก่ตั้งแต่ ดึกๆว่าซะ
เออ อันไหนพี่น้องเอ้ยสาวไปคนเนาะฉันก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย
ได้นี่นะ
โอ้ยแคทเอ้ยมาตีมันให้กูในหน้ามาไก่นี่แคท มันมาสอน
เอาแคทมาแล้วแคทมาแล้วบาดนี้เอา
ไปเอาบ่ลูกปะ ไปเอาก็เคี้ยวไว้
ย่านพี่น้องเอ้ยย่านแม่
อ๋อสระสู
<laughs>
โอ้ยก็อย่ามาว่าโอ้ยจะกินหอดใช้เดียวนี่
ไปใส่เบิร์ด
ว่าผู้เกี่ยวนะหัวผู้เกี่ยวนะเขาสิแล้วก็ได้เฮ้ย
เออ
เขาสิแล้วก็ได้ผู้เกี่ยวนะ
จวดจวดพี่น้องเอ้ย
เอา
ยังแต่ผู้เฮ็ดกินนี่แหละนี่
อุ้ย
ผู้เฮ็ดกินเลยสิบ่ทันเขานี่นะ
ต้มยังข้างลุ่มนี่นะ
อ้าว
หน้ากระปุ้นเนี่ยหน้ากระปุ้น
กูเจ้าหมอไปใช้เลยสายเอ้ย
ไปหาอีหยังพู
โอ้ ยกูก็ว่าหอดสิได้แหละ
เจ้าหมอผัดผูกไปหลอกแหละ
ไปแลกไปหาหล่ออยู่กับบอ
ไปชอบบักฮุงตำ
ได้แหละ
สู่เขาเจ้ากินน้ำพี่น้องเอ้ย
ได้หนาวมึงเข่าได้ยังเอาสาว30
บ่มีหลอดบ่ลูก
กูบ่ได้ว่าอยากได้ซะ
ใช้ มาเถ่าอาหารมา
30ได้กูว่าเอา
โอ้ยลูกหลานก็ได้
เอาละว่า
เมื่อเอาหลอดให้ลูกให้หลานก่อนพี่น้องเอ้ย
200
พี่น้องเอาเติมพลังแล้วได้หลอดเลย ลงมากินลุ่มพี่เด้อขึ้นไปเทิงแท็กให้ได้ฮะ
แล้วพี่น้อง
ลงมาลงมา
ฮะกาสิ11 โมงมึง
ลงมาลงมาลงมา ป้าดองยังเนี่ยนะ หรือว่าซื้อบ่เนี่ยนะ
ดอกยังไม่ใส่
นี่หมักม่วงมันคือหมักยังเนี่ย
ม่วงดอก
เออ
บัดยาแล้วก็จิบ
อ๋อ
หากกินช่องเปียงหนึ่งดอกซื้อมาหั่นน่ะ
ซื้อมาได้
แล้วแหละผ่านมึงเองมาใหม่กุ้งนี่
ซื้อน้อยใหญ่เขียว
มึงใหม่กุ้งเขาก็มาเห็ด
จังหวัดสั่งน้ำเคยไทยบ้านนั่นเดียวนี่นะ
มันเคยไทยบ้านนะคักไปเอ้ย
เอา10 สอบ
ไม่ติ้วเขาเจ้าเน้นนะไม่ติ้วไม่ติ้วนะเขาเจ้าลาย
โอ้ค่ะค่ะแล้วก็มาติ้ว
บอกไปเลย
คักบอกไปเลยคอยก็สร้างเศร้าสอบ
โอ้วายสั่งลายเถอะ
โอ้โย
ป้าก่อนไปยัง
มัน <laughs> สิให้ป้าผู้อันว่าสิเบิดดังนี่แหละ
ว่าเอาเลยสั่ง ว่าเลยสั่งเจ้า
แล้วจุเฮาน่ะยังอยู่ยังพอได้ดังอยู่ หักสร้างเขาเจ้าไว้เศร้าสอบแล้วนี่นะเอากระสอบไปให้เขาเจ้าละ กระสอบใส่ห้ำมาดิ
เออ
มันกระโตดีเนี่ยตัวขาดน้ำมันแล้วหักใส่ท่านได้ เอาไปไว้ใส่ท่านโลกวะ เอาไว้อีกมันก็เอาไปที่ซอยมือใส่น้ำซะ
เกือบกันมีดเขานะเขา
นั่น
มีดเขาซื้อ
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหน้าให้เดียว
ได้เลยมาผิดแผงตัวเขาใส่หนักมาปุ่น
คนนะเจ้าเพิ่นมือนะ
มันได้ให้ตัวแดงๆค่ะ
หมาใหญ่ได้
สอบเป่าพี่น้องเอ้ยไปเพิ่นใส่ท่าน คัดซื้อเขากระสอบละ 2,000 กีบผมไปจัก
สอบเบียดเป่านะ
แม่น
แม่น
นั่น
2,000 กีบ
เออ อันนี้คนนะเจ้าเพิ่นห้วยมือนะประมาณ20-30 สอบผมว่าเอ้าใส่รถวะ หักท่านให้คอยเศร้าสอบด้วยวะ จองไว้
โอ้ ป่ากระจอง10และ30แล้วโอ้ยตัดสิเอา
ป้าก็จะได้อยู่
เคยทะบะมันตัดสิเอาเงิน
แม่นลงแต่นี่หาเดือนหาพุ่นเนาะปะ
คะแนนดูนะเนาะ คะแนนมีไหม
เอาสอบละร้อยร้อย10 สอบกับ1,100 สอบก็ได้10,000เลย
ว้าย
จกพอจกเทื่อละ 10 สอบประมาณนี้
เฮ็ดก็ได้
น่ะ
10เทื่อจกเท่านั้นแหละเงินหมื่นนะ
ชิสุโจกับหมื่นเนาะ
อ่ะ
คะแนนมีไหมคะแนนดูนะ
แม่นคะแนนมีไหม
โอ้ยธุรกิจมืดนี่ได้เงินดีเนาะ
เงินดีได้ปะ
จะนอนกับบ้านก่อน
ธุรกิจมืดฮะ
เดี๋ยวแล้ว
ตาม
เดี๋ยวแล้ว
เออ
ไปดี
อย่าว่าเด้อมึงอยากได้อันบ่าวไทยบ้านเห็ดผัว
<laughs>
เฮ้ย
บ่ให้เองบ่เอาเฮ้ยไปทำมานี่ซะ
ยัน
เฮ้ยโต้อยากได้ทานหรืออยากได้อย่างอื่นเฮ้ย
จะน้อยอ่านคำมานี่ได้ยินคำมานี่มันจะมาให้อีกได้เฮ้ย
ลำเอามากูสิไป
บ่อยากอ่อยเอาได้เนาะ
บ่เอาได้เฮ้ย
ประดำมาบ่ไหวประดำว่ายันเช้าค้ำอกหักอีกพี่น้องเอ้ย
นี่เอาอันนี้นี่มา
บ่อยากแย่งเช้าค้ำว่าซั่น
ล่าสุดป้าดำสิ อะไรนั่นก็
บ่อยากกันบ่อยากยากคำมานี่ดอก
สิจีบเอาบ่าวไทยบ้าน สั่ง ล่าสุดป้าดำจะจีบเอาบ่าวไทยบ้านพี่น้องพร้อมไหม
มันจะมาว่าหาเจ๊คำให้เด้อเฮ้ย
<laughs> เจอเช้าค้ำมานี่หายอีกได้ปะ
จะน้อยเฮ็ดเองบ่สิยางเสื้ออีกแล้วน่ะ
สั่งหมดเองอีกบ่
รักรักรักแต่พ่อ
เออ
อันนี้เหยื่อพี่น้องเอ้ยมักทั่ว โอ้บ่มีซอยติ่มกระถุงมึงใหญ่เหยื่อ
มาแดก กูอยากนอนในประแดกมึง
ไปไหนอีดำ
<laughs>
ไปไหนอีดำ
อย่าว่าป้าแดก
เป็นยังบาทดิพี่น้องเอ้ย
เอาว่าคือว่าลูก
บอกจะรู้ใครทำไม
ไม่ใช่บาปเลยลุง ไปเฮ็ดได้ วะ ไปเฮ็ดได้นะ
กำลังว่าอยู่นั่นแหละมันล้มมา ล้มมามันเข่าคนที่คอยว่าบ่แม่นได้แต่เขาก็ปัด
ปั๊บรถโอ้ยพี่น้องเอ้ยพอ
ลุกลุกพี่น้องผม
โอ้ยเนาะข้าสิเจ็บลุงเอ้ย
สามสี่มือไว้มักมันนั่นน่ะ
เพื่อสิโยบมาบ่
อยู่ในซาวอนลุงแว่นะ
เอ้ย
มันพัดลมพัดมาคอยกำลังว่าวถ่ายคลิปนี่แล้ว
วีลงมาโลดบ่
ไม่เถาเถา
บอกเป็นหลาย
เธอ
เกี่ยวบ่ได้บ่ให้ดอก
ตอดตอดศพ โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้าสิเจ็บลุงแท็กก็ได้
นั่นแหละอย่าเคียงพวกเมียอะไรเนี่ยนั่นแหละ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
มันลงโทษครับมันเกี่ยวกันบ่เนาะ
เกี่ยวกันอยู่บ่เนาะลุง
เกี่ยวอะไร
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ระวังเด้อเคยหลายกันนะระวังมาลงโทษเด้อ
โดย
บอกเพิ่นแล้วท่านเคยลาไปโดนคือกัน
สบายดีพี่น้อง
เคยลากระโดนอีก
บอกคันมันคอยบ่บอกสิโดนอยู่
เออโธ่ จวดพี่น้องเอ้ย
จักแม่นะแม่เดียว
แม่เดียว
มันคือไข่ใหญ่แท้
ไม่เดียวก็ได้มาตอดชบเนาะ
นี่คือคนละคนเลยเนาะ
โอ้ย ซ้ำปากกระจับแล้วบอกว่า
เขาเห็นปากกระจับกันนั่นนี่แล้วแต่
แม่น
ดีเลยจะไม่ได้เสียเงินไปเห็ด
อยากจะบ่ได้เสียเงินศัลยกรรม
ล่าสุดพอลุงเทกไปศัลยกรรมมา
แม่ไม่นี่ได้บ่อยากได้บ่ สิพาไปศัลยกรรมอยู่อัน หางแตนลุงแท้นี่
เอามันโปทั้งเทิงเลยโต
ว้าว
ในปากกระจับแบบบ่ได้ตั้งใจเลยได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เขามาตอดกุ้มตากันเป็นเกาหลีหรอแหละตาเกาหลี มือตาเรียบบ่ขึ้นแล้ว
ลูกเยื่อยลูกเยื่อยพตาโปขังหนึ่งเผิงอันนั้น
แล้ว
ไปว่าใส่ลูกเธอเอื้อยของคำนี่นะบางนึงนี่
มันละจับใส่รถบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ็บมึงดู ไก่น้อยย่าน
ยังนี่
ไก่น้อยย่าน ไก่น้อยย่านพี่น้องเอ้ย ไว้สนิทก่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดี